เฮ้ยเขาลืม
โหเดินเซ
ของบิณฑบาตอ่ะเฮ้ย
เดินเซ
กล่องด้วยนะ
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวใส่พี่ Kacha
พัดสมนมเลย
Kacha ลูกนึง
หนักนะ เจอกัน
กางเกงพร้อมมาเลย
ยัง จะมานี่มันไม่ได้รับการอ่าน
เอา มานี่ลูกมันมืด
แรงตรงนี้แหละ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวตาย
โอ๊ย
เรา
โอ๊ยไม่ได้
พี่ป้อนนะ หลังเรียนแล้ว
ที่เดิม